วันที่สองทุกข์อันใหญ่หลวงของสิ่งมีชีวิต ส่วนที่สาม เอาขนมปังมาบี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแจกปลาตรงท่าน้ำ ที่เมื่อครู่เห็นว่ามีแค่สองสามตัวนั้นผิดถนัด บัดนี้มันแห่กันมาจากไหนไม่รู้เป็นฝูงใหญ่ เพียงโยนเศษขนมปังลงไปแค่สองสามชิ้นก็เห็นพวกมันดิ้นโครมคราม แก่งแย่งกันราวกับเกิดกลียุค ขนมปังกองใหญ่ของฉันแก้หิว ปลาโชคดีได้แค่ไม่กี่ตัว และเป็นการประทะประทัง เพียงชั่ววูบชั่ว วาบ ฉันสัมผัสถึงการหยิบยื่นความช่วยเหลือเล็กน้อยที่มีให้พวกมันได้ในเวลาสั้นแสนสั้น ไม่มีปลาตัวไหนอิ่มเลย สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นที่พึ่งของตนจริงๆ พวกมันไม่มีบุญคอยรักษา ไม่มีบุญคุ้มจากความหิวโหยอดโซ ไม่มีบุญปกป้องจากความหนาวร้อนในโลกนี้ เหมือนบ้านไม่มีรั้ว ภยันตราย หรือวิบากชั่วไหนๆ ก็สามารถเข้ามาจู่โจมเล่นงานได้สบายๆ โดยไม่ต้องผ่าอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น แถมยังต้องระหกระเหเร่ร่อนไป เกิดตายในสภาพบุญน้อยไปอีกนานแค่ไหนไม่อาจทราบ สูดลมหายใจลึก พวกหมาแมวในวัดคงได้กลิ่นคนใจดี ชักแห่กันมา ล้อมหน้าล้อมหลังขออาหารฉันบ้าง แต่ในมือฉัน ว่างวายเสียแล้วไม่เหลืออะไรให้พวกมันอีกเลย ได้แต่ถอนใจเฮือกใหญ่เดินออกจากวัดด้วยความเศร้าสลด มนุษย์และสัตว์เกิดมาเพื่อเจริญวัย กระทำการดีร้ายด้วยความไม่รู้เป็นหลัก วันหนึ่งก็ต้องแก่ลงแล้วตาย ไปรับผลกรรมแบบหมดสิทธิ์เลือก แล้วก่อกรรม ต่ออีกเพื่อรับผลอีก หาแก่นสารได้ที่ไหน ยิ่งคิดยิ่งสังเวชตนเอง และเพื่อนร่วมทุกข์นับอนันต์ทั่วโลก กระทั่งเกิดสติเพราะความเคยชินในการรู้ฝ่าเท้ากระทบพื้น จึงระลึกได้ว่าจิตกำลังเป็นทุกข์ ก็ดูทุกข์นั้นโดยความเป็นสภาพบีบคั้นจิตให้หม่นหมอง เต็มไปด้วย ฝ้ามัว พร่าพราย ซึ่งเมื่อเห็นทุกข์ทางใจอยู่เดี๋ยวเดียว ก็คล้ายสภาพ ทุกข์นั้นถูกแทนที่ด้วยสติเต็มดวง กลายเป็นเบิกบานขึ้นมาใหม่ เบนวิถีความคิดไปอีกทาง คือเป็นมนุษย์นั้นดีอย่างนี้เองหนอ หาเงินเลี้ยงชีพก็ได้ แถมเมื่อเกิดในยามพุทธศาสนาอุบัติ ก็มีปัญญาเอาชนะความไร้สติ ความไม่รู้ และความแน่นทึบทั้งปวงได้ โชคดีกว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไหนๆ อย่างไรฉันต้องเอาตัวรอดจากสภาพความไม่รู้อันเลวร้าย และน่าประหวั่นพรั่นพรึงในชาตินี้ให้จงได้ สรุป คือวันนี้ฉันเห็นสภาพสุขและสภาพทุกข์อย่างชัดเจน พร้อมกันในวันเดียว แค่เหลื่อมเวลากันเพียงเล็กน้อย นอกจากนั้นยังเห็นทั้งสุขและทุกข์ โดยความเป็นสภาพที่ปรากฏภายในและสภาพที่ปรากฏภายนอกด้วย มันเป็นอะไรที่ทำให้โลกทัศน์ถึงกับเปลี่ยนแปลง เหมือนคนที่สะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงร้อง เตือนให้ระวังงูพิษบนพื้นขณะกำลังเดินหน้าละลื่นอยู่ในสวนดอกไม้วิจิตร พลันเหลือบมองพื้นก็พบงูเงี้ยวเขี้ยวขอ น่าขยะแขยง ชวนสยองเกล้า เสือกคลานยั้วเยี้ยไปหมด และมันก็ไม่ใช่ภาพฝันผ่านเสียด้วย แต่ยังเป็นฝันร้ายที่ฉันกำลังถูกขังอยู่ในนั้น ด้วยตาที่เปิดครึ่งหนึ่งบ้างกับปิดมิดลงบ้างแล้วแล้วเล่าๆ ยังไม่อาจลืมตาตื่นเตือนจริงจังเสียที โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากดังตฤณ พรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ ที่มาหนังสือ7เดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเหล่านักภาวนา ผนวกเข้ากับวิธีการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมิน โจ๊กยุ้ย